สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พามาเที่ยวชมฝูงวัวของพี่ศักดิ์นะครับ พี่น้องอัปเดตนะครับ ก็อยู่ที่แถว ตำบลมหาสอนนะครับอำเภอบ้านมีจังหวัดลพบุรีนะครับ พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมก่อนไปเบิ่งวัวนะครับ ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะครับพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับ ขวดหนึ่งสามารถเฮ็ดได้ประมาณเจ็ดโตฮอดสิบโตนะครับ อายุ บ่เกินสี่สิบห้ามื้อนะครับผม ยาเปิดแล้วใส่แล้วบ่เบิดเก็บได้ประมาณสองปีนะครับ ปีหนึ่งฮอดสองปีนะครับ และสองร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับ พี่น้องมีบริการปลายทาง ยา ถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับขาวหมอกพออ่อนนะครับขวดขนาดสามสิบมิลลิลิตรนะครับ ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสามร้อยกิโลนะครับใส่ได้ถึง งัวท้องอ่อนท้องแก่นะครับงัวน้อยนะครับคลอดได้สิบมื้อยี่สิบมื้อนะครับเทลาดหลังเลยนะครับ ข้อดีก็คือใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะครับ เห็บเหากากเกลื่อนเหลือบไล่นะพี่น้องขวดเดียวจบเลยนะครับ ขวดละร้อยนะครับพี่น้องค่าส่งห้าสิบบาทนะครับเก็บปลายทางเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มียาไล่แมลงแม็กเวลนะครับพี่น้อง ขวดขนาดร้อยซีซีนะครับ กำจัดแมลงกำจัด ไข่แมลงได้นะครับผม ขวดละสองร้อยบาทนะครับพี่น้องเงินโอนส่งฟรี เก็บปลายทางสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีไม้เกางัวนะพี่น้องแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ รับประกันบ่เป็นสนิมนะครับพี่น้องรับประกันห้าปีนะครับการใช้งาน มีปัญหาส่งคืนเคลมให้นะครับพี่น้อง แปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ มียาแพงโกลาแห้งอัดก้อนนะพี่น้องก้อนละร้อยนะครับยาเกรด เอ นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับพี่น้องมีรถส่งนะครับค่ารถก็คิดต่างหากนะครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวนะครับ
ใหญ่
ใช่ตัวมันก็ใหญ่โครงมันใหญ่นะดูแล้วเนาะ
นี่นะครับพี่น้อง พามาเบิ่งในฝูงนะครับ
ต้องเอาไปเลี้ยงเดี่ยวๆเนาะเลี้ยงเดี่ยวๆแล้วก็ให้นั่นมันกินเนาะให้อาหารกินฉีดยาฉีดเยอะ ถ่ายพยงพยาธิให้มันยุงมันกัดจังเลยนะ
เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งในฝูงนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับพี่ช่วงนี้
ก็ลำบากเหมือนเดิม
<laughs> อยู่แถวไหนนะครับพี่
อยู่ตอนนี้ มันอำเภอบ้านหมี่แหละ
อ๋อแถวตำบลมหาสอนไหมครับ
ตำบลมหาสอน อ่าตำบลมหาสอน
นะครับจังหวัดลพบุรีนะครับ จะพาเลาะเบิ่ง งัวนะครับพี่น้อง
บ่าวม็อบเดี๋ยวขออนุญาตกลับก่อนเลยนะ
เอาได้แล้วครับอาจารย์สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเอาข้าวไปให้หมอที่ปศุสัตว์
อ๋อครับครับผม
กลัวฝนจะตกบ่ายบ่ายฝนจะตกนะ บ่ายค่ำนะ
นี่นะครับพี่น้อง ตอนนี้เหลือประมาณกี่ตัวครับพี่
สองร้อยกว่าครับ
อ๋อ หญ้าเป็นไงบ้างครับพี่ช่วงนี้
ไม่ดีแล้วหมดแล้ว
อืม
ไม่ทันได้อ้วนเลย
วัวกำลังจะอ้วนนะครับพี่น้อง ลงทุ่งมานานยังครับ
ใน ครึ่งเดือนกว่าแล้วมั้งใช่ป่ะ น่าประมาณยี่
ประมาณครึ่งเดือนกว่า
อ่าประมาณยี่ครึ่งเดือนกว่า
นะครับ มีใกล้คลอดไหมครับพี่ช่วงนี้
นี่เยียบหมดเลย
อ๋อ นี่นะครับ
ไก่ทอดทางนั้น เริ่มไข่สัตว์
อ๋อ เพศบวมแล้วนะพี่น้อง นี่นะครับ ใกล้คลอดแล้วนะครับ
เยอะไก่ทอดเยอะ
แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงใกล้คลอดนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าฝูงอื่นเห็นลูกเล็กเยอะแล้วนะพี่น้อง ฝูงนี้น่าจะ
ยังเลย
ยังนะครับ
เนี่ยเริ่มชุดเลยแหละ
ชุดนี้น่าจะเป็นชุดชุดแรกไหมครับพี่
ครับ
พี่แยกตัวผู้เหรอครับช่วงนั้น หรือว่า
แยกแยกครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะเห็นหลายฝูงเขาออกกันแล้ว
ใช่ ของผมแยกไว้เพิ่งจะปล่อย
อ๋อ ทำไมแยกครับพี่
ปล่อยให้ออก ไม่ให้มันออกหน้าฝนครับ หน้าฝนของผมจะไม่ค่อยมีออกออกน้อย
อ๋อ ไปปลายฝนอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ช่วงฝนชุกๆอ่ะ
ก็จับแยกพ่อไว้เลย
ใช่เอาไว้บ้านเลย
มันดูแลยากเหรอครับพี่
<coughs> มันก็มันก็เสี่ยงครับออกมา ทับกันตายมั่ง เป็น
อ๋อ
เนี่ยยังก็มีที่ออกมาก็เป็นแบบ ตัวลอกมันก็ไม่โต ไม่ค่อยรอดโดนฝนหนักๆแล้วปีนี้ฝนมันเยอะด้วย
อ๋อ ครับ ลูกอ่อนๆออกมาเนี่ยมันถ้าโดนฝน อากาศชื้นๆผิวมันจะลอก
ใช่
นะครับพี่น้อง
แล้วก็จะไม่ค่อยโตหรอก
เลี้ยงไม่ค่อยโตนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องแยกพ่อออกก่อนนะครับ โอ้ตัวนี้ก็ใกล้แล้วล่ะนะครับพี่น้องน่าจะ
ไกลแล้วรู้
ไม่เกินห้าวันละมั้งนะ เป็นพ่อแดงชุดแรกไหมครับพี่
นี่ก็นี่ไม่ใช่ <coughs> จะเป็นพ่อ ไอตัวซีวายโบสที่ตายก่อน
อ๋อ
แล้วก็อะไรเงี้ย ถัดมาก็จะเป็นพ่อ ชุดแดงแหละ
ชุดแดง
เนี่ย แดงทั้งหมด
จะออกช่วงไหนครับพี่ พ่อชุดแดง
น่าจะประมาณ สองเดือน
สองเดือนนะครับพี่น้อง
ประมาณนั้นแหละ
อาจจะได้เห็น
อยู่แล้วพวกนี้
ว่า ลูกแดงๆหลายนะพี่น้อง ชุดต่อไป ก็น่าจะหลังปีใหม่นะพี่น้อง
ครับ ทางปีใหม่เนี่ย
เดี๋ยวภาพว่า
แดงทั้งหมดแน่นอน
อ๋อ อันนี้ เจ เอ็น เหรอครับพี่ หรือ
เจ เอ็น
เจ เอ็น นะครับเดี๋ยว
จำเนียนพิจิตร
จำเนียงพิจิตรนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ้งนะพี่น้อง มันย้อนแสงจักหน่อย มีงัวเป็นสัตว์หลายตัวนะพี่น้อง ขึ้นหลายตัวนะครับเนี่ย ได้ให้เบิ้งพอคุ้มฝูงนะครับ หน่วยการดีนะพี่น้อง ปีนี้ใช้พ่อแดงเยอะเลย
ครับตอนนี้มีสามตัว
สามตัวนะพี่น้อง สูงยาวกระดูกแข้งขาดีนะครับเนี่ย ลำตัวดีนะครับ ตัวนี้เอามานานยังครับพี่
เออ เจ็ดแปดเดือนแล้วมั้งตั้งแต่อยู่นู่นอะ ช่วงหน้าแล้งเมื่อปีกาย
ครับ
น่าประมาณเจ็ดแปดเดือนแปดเดือนครับ
ตัวนี้ก็น่าจะใกล้ได้เห็นลูกแล้วมั้งครับเนี่ย
ใกล้แล้วครับ <coughs> หลังปีใหม่นี่แหละ
อ๋อเป็นลูกของเขาเลยนะครับ
ครับลูกพ่อไอ้นี้กลายตัวแดง แอล พี
ครับ ผมถ่ายให้เบิ้งนะครับพี่น้อง รอติดตามนะครับผู้ใดมัก งัวแดงนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ได้เห็นลูกแดงๆแน่นอนนะครับ แต่ตัวนี้กระดูกแข้งขาดีนะครับพี่น้อง กระดูกแข้งขาปานงัวเท่านะครับ ตัวนี้ได้มาแพงไหมครับพี่
แสนสี่กว่า
แสนสี่กว่าๆนะพี่น้อง นี่นะครับ ไปแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาก็ไม่ ไม่ดุนะครับ
ไม่ดุไม่ดุ
ไม่ดุไม่ห่วงตัวเมียนะพี่น้องขนาดตัวเมียเป็นสัตว์อยู่น่าจะสี่หาตัวแล้วครับเมื่อนี้ สีดีจังนะครับ นี่นะพี่น้อง รอติดตามนะอีก สองสาม เดือนได้เห็นผลงาน ต้องเดินฝั่งนี้ครับพี่ย้อนแสง โอ้ เดี๋ยววันนี้มีง่ายง่วนะครับพี่น้อง ง่ายทุ่งเลี่ยงนะครับ โอ้ยังกินนมอยู่นะครับพี่น้อง จะมีเปิดแบ่งประมาณช่วงไหนครับพี่
ก็ ก็รออ้วนอีกสักนิดนึง
รออีกหน่อยนะพี่น้อง จะมีแน่นอนนะครับ
เพิ่งจะเริ่ม อ้วน
ครับ
แต่ยังไม่อ้วน
ช่วงหน้าฝนผอมนะครับพี่น้อง
โอ้โห ปีนี้พ่อมแบบ พ่อมจัด
อีกสองสามเดือนก็น่าจะเริ่มอ้วนขึ้นอีกนะครับพี่น้อง
อีกสักครึ่งเดือนก็น่าจะดีแหละเออ
ครึ่งเดือนอ๋อ ช่วงนี้มัน
ให้ลูกวัวมันข้นลงๆหน่อย
ครับ
ตอนนี้
ได้กิน
ครับตอนนี้แม่วัวมันก็พออยู่ได้แล้วแหละ
ครับ
ให้ลูกวัวมัน
นี่นะพี่น้อง
ข้นลงๆหน่อย
ตัวใดเลี้ยงลูกกินนมก็จะผอมแน่นะครับเนี่ย ตัวใดท้องแล้วก็จะเริ่มอ้วนนะครับ รุ่นไปทำพ่อมีไหมครับพี่ชุดต่อไป
มีลูกจองไว้ตัว
อ๋อมีหลุดจองตัวหนึ่งนะครับ
พ่อเขา ป่วย
อ๋อ คนเลี้ยงป่วยพ่อป่วย
ใช่ก็เลย
เลยหลุดจองกันมานะครับ
ยังรอเลยตัวเนี้ย
โอ้สี โบดเข้มๆเลยนะพี่น้อง
ไปหน้าพ่นโดนไปห้างมาซะหน่อย
อ๋อเหยียบปลายหาง
แต่รอ
เหยียบกันนะครับพี่น้อง
กระดูกดี
นี่นะครับพี่น้องหลุดจองนะครับ เอาไปเฮ็ดพอคุ้มฝูงกันอาจจะ ดีเลยนะครับนี่หน้าตาดี ยาวดีนะพี่น้อง กระดูกแข้งขาดี แต่ว่าก็มีตำหนิหางปลายหางนะพี่น้องเหยียบกัน
ไปห้างไปห้างนิดนึง
โบดเข้มๆเลยนะครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่
เท่าเดิมสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านะครับ
ที่ให้เข้าจองก็ <coughs> เจ้านี้ก็เคยซื้อไปไง
ครับ
เราก็ไม่ได้เอามาจำ
อ๋อ
ก็เขาโทรมา เมื่อตั้งวันนี้บอก เขาผ่านไปก่อนพอเขาป่วย
ก็
<coughs> เราก็บอกไม่เป็นไร
ไปเลี้ยงก็ยังไงก็ไม่ขาดทุนนะพี่น้องไปเฮ็ดพอคุ้มฝูงนะครับ ใส่งานจากสองสามปีขายก็ได้เกินสามหมื่นห้าอยู่แล้วนะพี่น้อง ขายก็ได้เกินเนื้ออยู่แล้วนะครับ ก็ได้ทับงัวฟรีอีกนะพี่น้อง ได้ลูกงัวฟรี
แม่นี้ก็ค่ายนะ
แม่ไหนครับ อ๋อแม่นี้
ลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ เปิดเท่าไหร่ครับพี่
หกหมื่นห้า
หก
แม่น่าน่าจะท้องแล้วด้วย
หกหมื่นห้า นะครับลูกตัวเมีย ท้องที่เท่าไหร่ครับพี่
ลูกแม่ ลูกลูกตัวที่สองในท้องตัวที่สามครับ
น่ะท้องก็ท้องที่สาม
นู่นลูกมัน
ท้องก็น่าจะท้องอ่อนๆไหมพี่
ท้องก็ท้องประมาณสองเดือนสามเดือน
สองสามเดือน ได้รับประกันกันไหมครับหรือว่า
ก็ไอ้ไอ้ท้องไม่รับแล้วครับ
ท้องไม่รับเพราะว่ามัน
แต่ผมว่ามันน่าจะท้อง
มันมีพ่อคุมฝูงก็ไม่น่าจะผิดพลาดนะครับพี่เนาะ
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวแม่นะครับ สูงก็ประมาณร้อยสี่สิบได้นะพี่น้อง สูสีแล้วนะครับพี่น้องร้อยสี่สิบ จะบวกลบ น้อยหนึ่งนะครับพี่น้อง ลูกตัวแม่นะพี่น้อง นี่นะครับ ลูกตัวแม่บ่ทันได้เฮ็ดเขานะครับ ถือว่า <coughs> ราคาก็ ราคาลงก็ต้องขายตามราคาลงนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าน่าเลี้ยงนะครับ ผู้ใด
ลูกต้องหาแม่สี่หมื่น
อ๋อ ลูกสองหมื่นห้าแม่สี่หมื่นนะครับพี่น้อง ก็ตีประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้
ก็ไปเลี้ยง
แล้วก็แม่โนนแม่งถูกๆสามหมื่นกว่าบาท
แม่ลูกเหรอครับ
แม่ลูก
นี่นะพี่น้อง อันนี้หกหมื่นห้านะพี่น้อง ไปเลี้ยง ปีหนึ่ง น้องคลอดออกมานี่ก็ถือว่ามีกำไรแล้วล่ะนะครับพี่น้อง กำไร สามหมื่น สามหมื่นกว่านี่มีอยู่แล้วนะพี่น้อง แม่ลูก <coughs> อันนี้ก็แม่ลูกนะครับ
ลูกลูกตัวนี้
อ๋อลูก ตัวผู้นะพี่น้อง หางดอก นะครับ ตัวผู้ก็ไปเนื้ออยู่แล้วนะพี่น้อง หางไม่ต้องไปคิดหลายนะครับ แต่แม่เขา หางไม่ขาวนะพี่นะ
ไม่เข้าไม่เข้า
แม่ไม่ขาวนะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบปลายๆนะพี่น้อง โอ้ย้อนแสง
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดนะครับ แม่น่าจะทับยังพี่
แม่ยังยัง
ยังไม่ทับนะครับ
ลูกลูกลูกเพิ่งได้เดือนกว่า
ลูกได้เดือนกว่าๆนะครับ นี่แม่
ลูกลำมุน
นี่นะพี่น้อง ก็ ผู้ใดมัก ใส่นี่นะพี่น้อง ถือว่า เอาไปเลี้ยงนะพี่น้อง ผู้ใดทุนหน่อย ก็เป็นวัวไทย ไทยกลาง ไทยใหญ่นี่นะครับพี่น้อง <coughs> สามหมื่นแปดนะครับ เกิดราคาเนื้อนะพี่น้อง ไปเลี้ยงอ้วนกะ เดี๋ยวก็เหลี่ยมขึ้นนะครับเนี่ย แต่ลูกล่ำดีนะครับพี่น้อง ลูก ล่ำเลยแหละนะครับ นะครับ มีอีกไหมครับพี่
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศในฝูงนะครับ อัปเดตเดี๋ยวรอง่ายนะพี่น้อง ไปนะครับ
จก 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 ยก เก็บของเลย
เก็บคอกรอ ใหญ่แล้วนะพี่น้องเดี๋ยวเบอร์โทรกับเฟซเดี๋ยวผมคืนให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เตรียมตัวย้ายงัวนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมคืนให้นะครับผม ลากันไปก่อนนะพี่น้อง สวัสดีครับ